ค่ะคลิปนี้ทิพย์ก็จะสาธิตการโรยผงสีย้อมนะคะ ในการทำมัดย้อมด้วยน้ำแข็งนะคะ จังหวะการโรยผงสีเนี่ย นะคะทิพย์จะค่อยๆเขย่าเขย่าช้อนเห็นไหม ค่อยๆเขย่าแบบนั้นนะคะ การย้อมด้วยน้ำแข็งเนี่ยจะใช้สีเยอะนิดนึงนะคะ ทิพย์รู้สึกว่ามันแบบเรามีอิสระทางความคิดเราจะโรยผงสี อะไร ซ้อนกันทำได้นะทำได้เลยค่ะ ลายผ้าเขาก็จะออกมาสวยแบบ คนละแบบนะคะกับการทำมัดย้อมทั่วๆไปนะคะเนี่ยทิพย์รู้สึกแบบโคตรมีความสุขเลยนะเนี่ยพอทิพย์กำลังเขย่าผงสีลงไปอ่ะรู้สึกแบบมันความคิดมันอิสระ ปราศจาก ข้อจำกัดในทุกๆด้านว่าลายผ้าเขาจะออกมาเป็นแบบไหนนะเวลาที่โรยผงสีไปหรือการทำมัดย้อมอะไรก็ตามแต่เนี่ยทิพย์จะ ไม่ได้คาดหวังผลลัพธ์แต่ทิพย์คิดว่าเขาจะออกมาสวยเสมอนะคะ และนี่ก็คือหน้าตาลายเสื้อที่เราย้อมกันด้วยน้ำแข็ง